ก็พอดีเรามีทีมเขียนบทเป็นน้องแนนนะครับแล้วก็พี่ตีใช่ไหมแนนก็จะมีใส่ความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเข้าไปได้เยอะ
ครับครับ
โดยที่มีโคไดอย่างพี่เมย์ด้วยเขาก็ช่วยกันคิดว่าเอ๊ะ เดอะฟาร์มมันควรจะเป็นโลโก้คืออะไรอะไรคือ
อืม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 
ตัวแทนของฟาร์มแล้วก็แล้วก็แนนมั้งแนนแนนน่าจะมีไป research เรื่อง
อืม
นางพญาผึ้งมา
ใช่ใช่
โดยที่โดยที่ไอ้หกเหลี่ยมนี่มันเป็นมันเป็นรวงผึ้งที่มันมาต่อต่อกันใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ก็คือแบบเป็นเป็นที่ของผึ้งงานทำงานผลิตน้ำผึ้งอะไรเงี้ยโดยนางพญาผึ้งอ่ะมี มีหน้าที่ผสมพันธุ์กับ ผึ้งตัวผู้แล้วผึ้งตัวผู้ก็ตายไปอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้มันมันดูแบบว่า ผู้หญิงเป็นใหญ่ดีพอผู้หญิงเป็นใหญ่ปั๊บการออกแบบให้เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยก็เลยกลายเป็นแบบที่อยู่ของผึ้งตัวผู้ แล้วก็ข้างนอก city นี่คือผึ้งงาน ที่คอย run แบบว่าเขาเรียกอะไร
อืม
run ชีวิตชีวาใน the city นี่ไปอะไรเงี้ย